นี่ครับ อันนี้เป็นโจดนะครับผม โอ้ หน่องามครับผม หน่อไร่แล้วก็หน่อไม้โจดนะครับ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พาเลาะป่าเลาะโคกมาหาหน่อไม้ไฟคือเก่าครับผม มื้อนี้มาอีกโซนหนึ่งนะครับผม ป่าหน่อไม้มันมีอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็มีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้มันทรงโป่งเขียวๆนะ บ่รู้ว่าสิหมานบ่เนาะครับเนาะ ติดตามลุ้นนำกัน อันนี้บ่มีหน่อนะครับ มีแต่ใบพี่น้องครับผม ฝนบ่ตก มันแล้งมันก็เลยแตกแต่ใบ นี่นะครับ หน่อหนึ่ง สองหน่อนะครับ หน่อไม้หน้าแล้งครับผม หน่อไม้ไฟ อันนี้เป็นหน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไค้นะครับ นี่นะครับ หน่อใหญ่อยู่นะครับ หน่อน้อยๆครับผม หน่อบ่ค่อยใหญ่ หน่อหนึ่ง หน่อ นี่หน้าแล้งกินหน่อส่ำนี้แหละครับ อันนี้น้อยโพดนะครับ บ่เอา ปอกยากครับ หน่อน้อยครับ นี่กำลังขึ้น นี่หน่องามเลยครับ อีกหน่อหนึ่งนะครับผม โอ้ หน่อใหญ่ สองหน่อ อีกหน่อหนึ่งครับผม นี่ขะแหนง อันนี้ขะแหนงก็ได้ครับ งามอยู่ นี่หน่อใหญ่ครับผม นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อใหญ่ หน่อหนึ่งครับผม ฝนบ่ตกหำหักยากแน่จังน้อยครับผม หน่อใหญ่ครับ โอ้ งามเลยนะ สองสามหน่อ โอ้ หน่องามครับผม หน่อใหญ่ครับผม สองสามหน่อ กำลังออก เนี่ย หม่องนี้หลายอยู่นะครับเนี่ย ขะแหนง อีกหน่อหนึ่งครับผม สองหน่อนะครับ งามอยู่ สองหน่อ อีกนะครับเนี่ย นี่ หน่อนี่กำลังขึ้น นี่หน่อใหญ่ครับ หน่อน้อยๆครับผม ฝนบ่ตกใส่นะครับ หน่อใหญ่กำลังออก นี่ครับ หลกจนได้ อีกหน่อนะครับ หน่อไม้เหนียว หน่อใหญ่เลย นี่ครับ อีกหน่อนะครับเนี่ย โอ้ งามงาม สองหน่อ พี่ สามหน่อ งามๆ เลยครับผม หน่อหนึ่ง โอ้โห ฝนบ่ตกก็หักยากครับผม มันกำลังขึ้นนะครับ หน่อน้อยๆ ขึ้นมานะครับ อันนี้หน่อน้อย มีแต่ใบนะครับผม บ่มีหน่อ หน่อน้อยๆ นะครับ สองหน่อ อู้ เปีย หม่องแขนงมันเปีย งามครับผมเปีย น้อยนี่ อีกหน่อหนึ่งเนี่ย นี่หน่อมัน อันนี้เป็นโจดนะครับผม โจดมันที่ขึ้นข้างๆ กอแบบนี้ครับ นี่ หน่อใหญ่ เปิดแล้วครับ หย่อมนี่ หย่อมน้อยๆ นะครับผม ก็ได้ประมาณ 2-3 กำ เดี๋ยวลองเลาะไปทางพู้นนะครับผม เกิดอยู่เป็นหย่อมครับผม สำหรับหน่อโจดนะครับ หน่อไร่ยังบ่ทันได้ออกหลายนะครับ หน่อไร่ออกน้อยเดียว กำลังเป็นหน่อน้อยๆ แถวนี้บ่มีหน่อครับผม มีแต่ใบ มีกะหน่อน้อยๆ นะครับ เอาแล้วครับผม ก็คือสิพอส่ำนี้ครับ ป่านี่บ่ค่อยหลายนะครับผม บ่คือป่าที่ไปครั้งก่อนเนาะครับเนาะ ก็พอได้อยู่พอได้กินนะครับผม ดินมันแห้งครับ มันก็เลยบ่ค่อยมีหน่อนะครับ ป่านี่ฝนบ่ค่อยตกนะครับผม พอได้แกงอยู่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งผลงานกันนะครับ ได้ส่ำนี้แล้วครับผม มื้อนี้นี่ฮะ มีทั้งหน่อไร่แล้วก็หน่อไม้โจดนะครับ นี่มันที่คล้ายๆ กันนะครับผม แทบแยกบ่ออกเลย ผมก็ยังแยกบ่ออกอยู่นะครับ อันนี้เป็นหน่อโจดนะครับนี่ ใบมันสิแหลมๆ นะครับเนาะ แล้วก็กาบมันสิใหญ่ๆ ครับผม นี่หน่อโจดมันมีกาบใบนะครับ อันนี้หน่อไร่ครับผม หน่อไร่ที่เป็นแบบนี้นะ เนี่ย น้อยๆ แล้วก็ใบใหญ่ครับผม หน่อไร่ แตกเป็นใบแล้ว อันนี้ลักษณะหน่อโจดมันก็จะแหลมๆ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แกงแซ่บคือกันครับผม ช่วงหน้าแล้ง เนี่ย หน่อ พอได้แกงอยู่ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ถ้าว่างเดี๋ยวสิแกงให้เบิ่งนะครับผม สำหรับแกงขะแหนงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ไฟนี่ครับผม ได้ส่ำนี้ละมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็พอได้อยู่พอได้กินนะครับ ป่านี่มันบ่หลายนะครับ น้องแพงก็บ่ทันออกมานะครับผม หาตื่มอีกจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมสิออกไปถ่าอยู่ทางนอกแล้วครับผม ถ้าว่างก็เดี๋ยวสิลงแกงให้เบิ่งนะครับผม ถ้าบ่ทันก็ <laughs> อาจสิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเนาะ ทุกการติดการตามครับ เอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บใหม่นะครับผม ส่วนที่พาไปป่าใดก็มาลุ้นกันต่อในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ ฝนบ่ค่อยตกครับผม ป่านี่ดินแห้งๆ